ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับถอนเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงินนะครับดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยจะมีรูปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นมีคลิปสอนด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูในการใช้งานก่อนเลยนะครับว่าใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากด้านบนซ้ายมือลงมาด้านล่างนะครับอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของเราที่เราใช้สมัครครั้งแรกเลยนะครับตัวนี้จะมีการปิดเสียงเปิดเสียงนะครับแล้วก็จะมีการใส่รหัสเชิญอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็คือการใช้แลกเปลี่ยนเป็น Truemoney Wallet นะครับหนึ่งร้อย สองร้อย และก็สี่ร้อยบาทนะครับถ้าใครใช้งานบนมือถือ iPhone หรือว่าระบบ iOS นะครับจะไม่สามารถเข้ามาแลกเงินตรงหน้านี้ได้นะถ้าเราต้องการแลกเงินเนี่ยให้เราเข้าแลกในส่วนของมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการแลกเงิน Truemoney Wallet หนึ่งร้อย บาทตรงนี้เนี่ยเรามีเหรียญทองครบเราก็สามารถแลกได้เลยนะครับเมื่อเรามีเหรียญทองเนี่ยก็ให้เราดูยอดเงินของเราก่อนนะว่าเรามียอดเงินเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น สี่จุดเก้า เอ็ม เนี่ยก็มียอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจุดเจ็ดหก สตางค์เราสามารถแลกไปที่หนึ่งร้อย บาทได้แล้วนะครับในการแลกเงินเนี่ยเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะเมื่อเรามียอดเงินครบเราก็แลกได้เลยนะครับวิธีการแลกเนี่ยก็กดเข้าไปที่รายการที่เราต้องการแลกนะครับมีข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนทั้งหมดสี่ข้อก็ให้เราอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนการแลกเงินทุกครั้งนะครับจะได้เข้าใจในส่วนของกฎหรือว่าข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนั่นเองกดเห็นด้วยด้านขวามือล่างนะครับแล้วเราก็กรอกรายละเอียดในการรับเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Truemoney Wallet เลยนะครับใส่ภาษาไทยได้แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดส่งได้เลยอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดที่ถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับในวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เวลาเนี่ย สิบเก้านาฬิกาสามนาทีนะครับอยู่ระหว่างรอดำเนินการตรวจสอบนั่นเองนะครับในการถอนเงินเนี่ยตามกำหนดเนี่ยก็คือไม่เกินห้าวันนะที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับมีให้เราดูอยู่นะครับห้าวันทำการนะครับไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่วันทำการของทางแอปเนาะอันนี้คือการถอนเงินนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยมีกิจกรรมนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย ดอลลาร์นะเราสามารถเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับเหลือเวลาอีกแค่ เก้า วันเท่านั้นเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการครองอันดับนะครับในการเชิญเพื่อนนะถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แต่ถ้าเราไม่เชิญเลยเราก็จะไม่ได้ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ไปนะสำหรับวิธีการเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เรากดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยนะครับตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับกดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์แนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยต่อมานะครับให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีโปรโมชั่นนะในส่วนของกฎการเชิญเพื่อนหรือว่าการครองอันดับในการเข้าร่วมกิจกรรม สี่ร้อย เหรียญหรือว่า สี่ร้อย ดอลลาร์เนี่ยเขาจะแจกทั้งหมด สามสิบ อันดับแรกนะครับถ้าเราติดอันดับได้เราก็จะได้รับเงินดอลลาร์ตามที่เขาระบุตามลำดับตรงนี้ได้เลยเรามาดูที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะมาดูว่าใครเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนแล้วเนี่ยเขาก็จะระบุไว้ให้เราดูตรงนี้เลยนะครับหนึ่งถึงสามสิบนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับเหลือเวลาอีกเก้าวันนะครับเราก็สามารถมาทำตรงนี้ได้นะในการติดอันดับครองอันดับได้เลยถ้าเราอยากจะได้รับเงินรางวัลตรงนี้นะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับเนาะก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะกล่องตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดในการรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับห้าร้อยเหรียญนะครับประมาณนี้เลยเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโบนัสนะศูนย์รวมโบนัสเนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจจากการเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราสามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับงานประจำนะครับทดลองเล่นเกมฟรีต่างๆเราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโหมดท้าทายแล้วก็โหมดการแข่งขันนะครับสำหรับสำหรับโหมดท้าทายเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับเป็นการเล่นเกมตามลำดับเนาะนี่ครับจะมีลำดับหนึ่ง สอง สามที่เราเคยเล่นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการโหมดการแข่งขันเนี่ยก็คือการเล่นตามลำดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครติดอันดับน่าจะมีคะแนนที่มากขึ้นนะครับก็ลองเข้ามาเล่นเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะสำหรับการใช้งานของแอปนี้ก็เป็นการเล่นเกมทั้งหมดเลยนะครับไม่มีการทำแบบสำรวจหรือว่าทำอะไรเพิ่มนะถ้าเราอยากจะเล่นตรงนี้เนี่ยสองเมนูนี้เราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานและก็การถอนเงินนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูส่วนยอดเงินที่ทำการถอนไปนะครับถ้าได้รับเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยจะมีรูปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นมีคลิปสอนด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่า สมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูในการใช้งานก่อนเลยนะครับว่าใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากด้านบนซ้ายมือลงมาด้านล่างนะครับอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของเราที่เราใช้สมัครครั้งแรกเลยนะครับตัวนี้จะมีการปิดเสียงเปิดเสียงนะครับแล้วก็จะมีการใส่รหัสเชิญอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็คือการใช้แลกเปลี่ยนเป็น Truemoney Wallet นะครับหนึ่งร้อย สองร้อย และก็สี่ร้อยบาทนะครับถ้าใครใช้งานบนมือถือ iPhone หรือว่าระบบ iOS นะครับจะไม่สามารถเข้ามาแลกเงินตรงหน้านี้ได้นะถ้าเราต้องการแลกเงินเนี่ยให้เราเข้าแลกในส่วนของมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการแลกเงิน Truemoney Wallet หนึ่งร้อย บาทตรงนี้เนี่ยเรามีเหรียญทองครบเราก็สามารถแลกได้เลยนะครับเมื่อเรามีเหรียญทองเนี่ยก็ให้เราดูยอดเงินของเราก่อนนะว่าเรามียอดเงินเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น สี่จุดเก้า เอ็ม เนี่ยก็มียอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทจุดเจ็ดหก สตางค์เราสามารถแลกไปที่หนึ่งร้อย บาทได้แล้วนะครับในการแลกเงินเนี่ยเราไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะเมื่อเรามียอดเงินครบเราก็แลกได้เลยนะครับวิธีการแลกเนี่ยก็กดเข้าไปที่รายการที่เราต้องการแลกนะครับมีข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนทั้งหมดสี่ข้อก็ให้เราอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนการแลกเงินทุกครั้งนะครับจะได้เข้าใจในส่วนของกฎหรือว่าข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนั่นเองกดเห็นด้วยด้านขวามือล่างนะครับแล้วเราก็กรอกรายละเอียดในการรับเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Truemoney Wallet เลยนะครับใส่ภาษาไทยได้แล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดส่งได้เลยอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดที่ถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับในวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เวลาเนี่ย สิบเก้านาฬิกาสามนาทีนะครับอยู่ระหว่างรอดำเนินการตรวจสอบนั่นเองนะครับในการถอนเงินเนี่ยตามกำหนดเนี่ยก็คือไม่เกินห้าวันนะที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับมีให้เราดูอยู่นะครับห้าวันทำการนะครับไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่วันทำการของทางแอปเนาะอันนี้คือการถอนเงินนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยมีกิจกรรมนะครับอยู่ที่สี่ร้อยดอลลาร์นะเราสามารถเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับเหลือเวลาอีกแค่เก้าวันเท่านั้นเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นการครองอันดับนะครับในการเชิญเพื่อนนะถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แต่ถ้าเราไม่เชิญเลยเราก็จะไม่ได้ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ไปนะสำหรับวิธีการเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เรากดคลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยนะครับตัวนี้นะครับกดเข้าไปนะคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับกดคัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์แนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยต่อมานะครับให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีโปรโมชั่นนะในส่วนของกฎการเชิญเพื่อนหรือว่าการครองอันดับในการเข้าร่วมกิจกรรมสี่ร้อยเหรียญหรือว่าสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ยเขาจะแจกทั้งหมดสามสิบอันดับแรกนะครับถ้าเราติดอันดับได้เราก็จะได้รับเงินดอลลาร์ตามที่เขาระบุตามลำดับตรงนี้ได้เลยเรามาดูที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะมาดูว่า ใครเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนแล้วเนี่ยเขาก็จะระบุไว้ให้เราดูตรงนี้เลยนะครับหนึ่งถึงสามสิบนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับเหลือเวลาอีกเก้าวันนะครับเราก็สามารถมาทำตรงนี้ได้นะในการติดอันดับครองอันดับได้เลยถ้าเราอยากจะได้รับเงินรางวัลตรงนี้นะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับเนาะก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะกล่องตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดในการรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับห้าร้อยเหรียญนะครับประมาณนี้เลยเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโบนัสนะศูนย์รวมโบนัสเนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจจากการเช็คอินนะครับเราสามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราสามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับงานประจำนะครับทดลองเล่นเกมฟรีต่างๆเราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโหมดท้าทายแล้วก็โหมดการแข่งขันนะครับสำหรับสำหรับโหมดท้าทายเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับเป็นการเล่นเกมตามลำดับเนาะนี่ครับจะมีลำดับหนึ่ง สอง สามที่เราเคยเล่นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการโหมดการแข่งขันเนี่ยก็คือการเล่นตามลำดับเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครติดอันดับน่าจะมีคะแนนที่มากขึ้นนะครับก็ลองเข้ามาเล่นเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะสำหรับการใช้งานของแอปนี้ก็เป็นการเล่นเกมทั้งหมดเลยนะครับไม่มีการทำแบบสำรวจหรือว่าทำอะไรเพิ่มนะถ้าเราอยากจะเล่นตรงนี้เนี่ยสองเมนูนี้เราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานและก็การถอนเงินนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูส่วนยอดเงินที่ทำการถอนไปนะครับถ้าได้รับเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ